สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงความลับอันลึกลับที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ นั่นคือแผ่นจารึกที่ 13 ของ Emerald Tablets of Thoth หรือที่รู้จักในชื่อ The Keys of Life and Death กุญแจแห่งชีวิตและความตาย แผ่นจารึกที่ 13 มีความพิเศษกว่าแผ่นอื่นๆ เพราะเป็นแผ่นที่กล่าวถึงความลับสูงสุดเกี่ยวกับชีวิตและความตาย รวมถึงวิธีการที่มนุษย์สามารถเข้าใจและควบคุมวัฏจักรนี้ได้ ในแผ่นจารึกนี้ทอตได้เปิดเผยความลับเกี่ยวกับ กุญแจสู่ชีวิตนิรันดร์ การเดินทางของวิญญาณหลังความตาย ความเข้าใจเกี่ยวกับจักรวาลและมิติต่างๆ วิธีการยกระดับจิตสำนึกเพื่อเข้าถึงความเข้าใจระดับสูง ใจความสำคัญของกุญแจแห่งชีวิตและความตาย 1. วงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ทอตบอกว่า วิญญาณแต่ละดวงล้วนดำเนินผ่านวงจรชีวิตและความตายมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน และทุกครั้งที่เกิดใหม่ วิญญาณจะต้องเรียนรู้เติบโตและขัดเกลาตัวเองไปเรื่อยๆ 2. ความตายเป็นเพียงการเปลี่ยนสภาพ ในสายตาของทอตความตายไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ของจิตวิญญาณ สภาพร่างกายที่เสื่อมสลายเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลง ที่ช่วยให้วิญญาณกลับคืนสู่แหล่งกำเนิดเดิมเพื่อพักฟื้น เตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางครั้งต่อไป 3. จิตวิญญาณไม่มีวันดับสูญ ทอตเน้นย้ำว่าแก่นแท้ของมนุษย์คือจิตวิญญาณอมตะ ร่างกายเป็นเพียงเครื่องมือชั่วคราว จิตวิญญาณจะยังคงดำรงอยู่ตลอดกาล เปลี่ยนผ่านจากชีวิตหนึ่งไปยังอีกชีวิตหนึ่งอย่างไม่มีที่สิ้นสุด 4. การหลุดพ้นจากพันธนาการแห่งวัฏจักร ทอตเปิดเผยว่าเป้าหมายสูงสุดคือการหลุดพ้นจากวงจรแห่งการเกิดและตายนี้ ด้วยการพัฒนาจิตวิญญาณจนบรรลุสภาวะแห่งการรู้แจ้ง Enlightenment ซึ่งจะทำให้วิญญาณเป็นอิสระจากการเวียนว่ายตายเกิด และสามารถดำรงอยู่ในภาวะบริสุทธิ์ของแสงนิรันดร์ เนื้อหาสำคัญในแผ่นจารึกที่ 13 การข้ามเส้นแบ่งระหว่างชีวิตและความตาย แผ่นจารึกที่ 13 เริ่มต้นด้วยถ้อยคำอันทรงพลัง ที่ทอดกล่าวถึงความจริงอันลึกซึ้งว่า ชีวิตและความตายเป็นหนึ่งเดียวกัน เช่นเดียวกับที่ความมืดและความสว่างเป็นหนึ่งเดียวกัน ประโยคนี้สะท้อนแนวคิดหลักว่าชีวิตและความตายไม่ใช่สองสิ่งที่แยกจากกัน แต่เป็นภาวะต่อเนื่องของการดำรงอยู่ ทอดอธิบายว่าร่างกายทางกายภาพเป็นเพียงยานพาหนะชั่วคราวสำหรับวิญญาณ เมื่อร่างกายหมดอายุขัย วิญญาณจะถูกปลดปล่อยให้เดินทางสู่มิติอื่น แต่จิตสำนึกที่แท้จริงยังคงดำรงอยู่ต่อไป ในแผ่นจารึกยังกล่าวถึงม่านแห่งความมืด ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนขอบเขตระหว่างโลกของคนเป็นและคนตาย ผู้ที่ได้รับการฝึกฝนอย่างถูกต้องสามารถยกม่านนี้ และมองเห็นความจริงที่อยู่เบื้องหลังได้ ทอดสอนเทคนิคพิเศษที่เรียกว่า การหายใจแห่งชีวิตนิรันดร์ ซึ่งเป็นวิธีการหายใจแบบพิเศษที่ช่วยให้จิตสำนึกสามารถแยกออกจากร่างกายได้อย่างปลอดภัย ทำให้สามารถสำรวจมิติอื่น ๆ ในขณะที่ร่างกายยังมีชีวิตอยู่ เทคนิคนี้ประกอบด้วยการหายใจเป็นจังหวะพิเศษ พร้อมกับการท่องคาถาศักดิ์สิทธิ์7คำ ซึ่งไม่ได้ถูกเปิดเผยอย่างชัดเจนในแผ่นจารึก มิติของความตายและดินแดนแห่งอเมนติ ห้องโถงแห่งอเมนติถูกอธิบายอย่างละเอียดในแผ่นจารึกนี้ว่า เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ในมิติที่ซ้อนทับกับโลกทางกายภาพของเรา แต่อยู่ในความถี่ที่สูงกว่า ทอดอธิบายว่าทางเข้าสู่ห้องโถงแห่งอเมนตินี้ ซ่อนอยู่ใต้มหาพีระมิดแห่งกิซ่า แต่เป็นทางเข้าที่อยู่ในมิติอื่น ไม่ใช่ทางกายภาพที่มนุษย์ธรรมดาจะค้นพบได้ ภายในมีห้องโถงทั้งหมด 12 ห้อง แต่ละห้องมีหน้าที่และความสำคัญแตกต่างกัน ห้องโถงแห่งอาเมนติ เปรียบเสมือนมิติภายในโลก หรือภายในจิตใจของมนุษย์ เป็นสถานที่ที่วิญญาณต้องผ่านเพื่อเติบโต และเรียนรู้ความจริงขั้นสูง ก่อนจะกลับมาสู่โลกนี้อีกครั้ง โดยแต่ละห้องโถงมีบทบาทในการชำระล้างจิตวิญญาณ และเตรียมวิญญาณให้พร้อมสำหรับการก้าวขึ้นสู่ระดับจิตวิญญาณที่สูงกว่าเดิม 12 ห้องโถงแห่งอาเมนติและความหมาย ห้องโถงทั้ง 12 แห่งมีบทบาท และหน้าที่ต่างกัน โดยจะจัดแบ่งตามบทบาทสำคัญดังนี้ Hall of Judgment ห้องพิพากษา ห้องโถงแห่งการตัดสินกรรม วิญญาณต้องเผชิญหน้ากับการประเมินกรรมที่ผ่านมา A Hall of Purification ห้องชำระล้าง วิญญาณจะถูกชำระล้างจากสิ่งที่ติดตัวจากชีวิตที่ผ่านมา จิตวิญญาณจะถูกชำระจากความรู้สึกผิดความเศร้า หรือการยึดติดทางโลก Hall of Wisdom ห้องปัญญา ห้องที่วิญญาณเรียนรู้และดูดซับความรู้แห่งจักรวาล เป็นจุดที่จิตวิญญาณสามารถเรียนรู้สัจธรรมขั้นสูง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตถัดไป A Hall of Reflection ห้องสะท้อน ห้องโถงที่วิญญาณทบทวนชีวิตที่ผ่านมา วิญญาณจะได้เห็นการกระทำของตนเองในอดีตอย่างชัดเจน โดยไม่ถูกบดบังด้วยอัตตา A Hall of Restoration ห้องฟื้นฟู วิญญาณจะได้รับการรักษาและเยียวยาจากความเจ็บปวด ช่วยในการซ่อมแซมบาดแผลในจิตวิญญาณที่เกิดจากชีวิตที่ผ่านมา A Hall of Rebirth ห้องเกิดใหม่ ห้องสำหรับการเตรียมวิญญาณเพื่อการกลับมาเกิดใหม่ วิญญาณจะวางแผนและตระเตรียมบทเรียนที่จะได้เรียนรู้ในชีวิตถัดไป Hall of Record ห้องแห่งบันทึก ห้องที่จัดเก็บบันทึกของทุกวิญญาณ Akashic Record วิญญาณสามารถเข้าถึงประสบการณ์จากอดีต และเรียนรู้บทเรียนจากชีวิตก่อนๆได้ Hall of Harmony ห้องแห่งความกลมกลืน ห้องที่วิญญาณเรียนรู้ถึงกฎแห่งความสมดุลและกลมกลืน สอนให้วิญญาณรู้จักการอยู่ร่วมกับจักรวาล และกฎแห่งความสัมพันธ์กับสรรพสิ่ง Hall of Power ห้องพลังอำนาจ ห้องที่ให้วิญญาณฝึกฝนการควบคุมพลังงานของตนเอง เตรียมความพร้อมให้วิญญาณมีพลังในการดำเนินชีวิตครั้งต่อไป Hall of Light ห้องแห่งแสงสว่าง ห้องโถงแห่งการรู้แจ้ง วิญญาณจะได้รับแสงสว่างแห่งการรู้แจ้ง Enlightenment อย่างสมบูรณ์ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการยกระดับจิตวิญญาณสู่ระดับที่สูงขึ้น Hall of Unity ห้องแห่งความเป็นหนึ่งเดียว ห้องที่วิญญาณเรียนรู้และสัมผัสถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล สอนให้วิญญาณเข้าใจถึงการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งระหว่างตนเองกับทุกสรรพสิ่ง Hall of the Great Initiation ห้องโถงแห่งการเข้าสู่การรู้แจ้งสูงสุด ห้องสุดท้ายที่วิญญาณจะผ่านพิธีกรรมขั้นสูงสุด วิญญาณจะได้รับการยอมรับให้เข้าถึงความรู้สูงสุด และเตรียมพร้อมที่จะกลับคืนสู่โลก หรือก้าวไปสู่ระดับที่สูงกว่านั้น ท็อตกล่าวถึง Hall of Amenti อย่างชัดเจนว่า ณ ห้องโถงแห่งอาเมนติที่ยิ่งใหญ่วิญญาณจะถูกชำระล้างจากอดีต รับการเยียวยาฟื้นฟู และได้เรียนรู้ปัญญาอันสูงสุด เพื่อเตรียมพร้อมสู่การเกิดใหม่อีกครั้ง ในวงจรแห่งชีวิตและความตายที่ไม่สิ้นสุด ท็อตยังกล่าวถึงเปลวไฟนิรันดร์ที่ลุกไหม้อยู่ในใจกลางของ Hall of Amenti เปลวไฟนี้เป็นแหล่งพลังงานและการสร้างสรรค์ที่หล่อเลี้ยงทุกชีวิตในจักรวาลผู้ที่สามารถเข้าถึงและเชื่อมต่อกับเปลวไฟนี้จะได้รับพลังและความรู้มหาศาล การถือกำเนิดใหม่และวัฏจักรของชีวิต แผ่นจารึกที่ 13 อธิบายวัฏจักรของการเกิดใหม่อย่างละเอียด ท็อตเปิดเผยว่าวิญญาณแต่ละดวงมีแผนการเดินทาง Soul Blueprint ซึ่งกำหนดว่าวิญญาณนั้นต้องเรียนรู้บทเรียนอะไรบ้างเพื่อการพัฒนา กระบวนการเกิดใหม่มีขั้นตอนดังนี้ การพิจารณาและการประเมิน หลังความตายวิญญาณจะได้รับการพิจารณาใน Hall of Judgment และได้ทบทวนชีวิตที่ผ่านมาใน Hall of Memory การวางแผนชีวิตใหม่ วิญญาณร่วมกับที่ปรึกษาระดับสูง Higher Guides จะวางแผนสำหรับการเกิดใหม่ครั้งต่อไป รวมถึงเลือกครอบครัวสภาพแวดล้อม และความท้าทายที่จะช่วยให้วิญญาณเรียนรู้บทเรียนที่จำเป็น การลืมเลือน ก่อนเข้าสู่ร่างใหม่วิญญาณจะดื่มน้ำจาก แม่น้ำแห่งการลืมเลือน ซึ่งทำให้ลืมความทรงจำส่วนใหญ่จากชีวิตก่อน เพื่อให้สามารถเริ่มต้นใหม่ได้โดยไม่มีภาระของอดีต การเข้าสู่ร่างใหม่ วิญญาณจะเชื่อมต่อกับร่างทารกในครรภ์มารดา โดยปกติจะเข้าร่างในช่วง 3-4 เดือนของการตั้งครรภ์ การดำเนินชีวิตและเรียนรู้ วิญญาณใช้ชีวิตเพื่อเรียนรู้บทเรียนตามที่วางแผนไว้ แม้จะไม่จำแผนอย่างชัดเจน แต่จะถูกนำทางโดยสัญชาตญาณและความรู้สึกภายใน การกลับคืนสู่อเมนติ เมื่อร่างกายตาย วิญญาณจะกลับไปยัง Hall of Amenti เพื่อประเมินความก้าวหน้าและเตรียมตัวสำหรับรอบต่อไป ท็อตเผยว่าวิญญาณส่วนใหญ่ต้องเวียนว่ายผ่านวัฏจักรนี้หลายพันครั้ง ก่อนที่จะบรรลุระดับการพัฒนาที่เพียงพอ แต่ละชีวิตจะเน้นการเรียนรู้บทเรียนเฉพาะด้าน เช่นความรักความกล้าหาญความอดทนหรือปัญญา นอกจากนี้ท็อตยังเปิดเผยว่ามีกลุ่มวิญญาณที่เดินทางร่วมกัน Soul Groups ซึ่งมักจะกลับมาพบกันในชีวิตต่างๆ เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการเรียนรู้บทเรียน คนที่เรารู้สึกว่าคุ้นเคย ทันทีที่พบอาจเป็นวิญญาณจากกลุ่มของเรา การสอนเกี่ยวกับการเอาชนะความตาย ในส่วนสุดท้ายของแผ่นจารึก ท็อตได้เปิดเผยวิธีการที่บุคคลสามารถเอาชนะความตาย ซึ่งไม่ได้หมายถึงการมีร่างกายที่ไม่ตาย แต่หมายถึงการเข้าถึงสภาวะที่จิตสำนึกไม่ถูกจำกัดด้วยวัฏจักรของการเกิดและการตาย ท็อตอธิบายว่ามี3วิธีในการเอาชนะความตาย การเข้าถึงสภาวะอมตะ โดยการฝึกฝนกุญแจทั้ง7อย่างต่อเนื่อง บุคคลสามารถพัฒนาจิตสำนึกให้ถึงระดับที่รักษาความต่อเนื่องของความทรงจำและอัตลักษณ์ แม้ในระหว่างการเกิดใหม่ สามารถจดจำชีวิตก่อนๆทั้งหมดได้ และเลือกเวลาและสถานที่สำหรับการเกิดใหม่ได้เอง การเป็นผู้อาศัยในสองโลก การพัฒนาความสามารถในการเคลื่อนย้ายจิตสำนึก ระหว่างโลกทางกายภาพและโลกแห่งวิญญาณได้อย่างอิสระ บุคคลที่บรรลุถึงระดับนี้สามารถเข้าออกจาก Halls of Amenti ได้ตามต้องการ ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ และสามารถช่วยเหลือผู้อื่นในการเดินทางของพวกเขา การบรรลุสถานะของเทพ ระดับสูงสุดของการพัฒนา เมื่อบุคคลสามารถหลอมรวมจิตสำนึกของตนเข้ากับจิตสำนึกระดับจักรวาล กลายเป็นหนึ่งเดียวกับแหล่งกำเนิดของทุกสิ่ง เป็นผู้สร้างกฎของตัวเอง และดำรงอยู่นอกเหนือจากกฎของเวลาและพื้นที่ Thoth กล่าวว่าตัวท่านเองได้เลือกที่จะยังคงเชื่อมโยงกับมนุษยชาติในฐานะผู้พิทักษ์และผู้สอน แม้ว่าท่านจะสามารถก้าวข้ามไปสู่ระดับของการดำรงอยู่ที่สูงกว่าได้แล้ว ท่านยังคงอยู่เพื่อช่วยเหลือมนุษย์ในการพัฒนาจิตวิญญาณ และก้าวข้ามข้อจำกัดของความเป็นมนุษย์ ในแผ่นจารึกยังกล่าวถึงเทคนิคพิเศษที่เรียกว่า การตายโดยสมัครใจ ซึ่งเป็นการฝึกฝนให้บุคคลสามารถละทิ้งร่างกาย และกลับเข้าร่างได้ตามต้องการ โดยไม่เสียชีวิตจริง เทคนิคนี้เกี่ยวข้องกับการแยกจิตสำนึกออกจากร่างกายอย่างสมบูรณ์ แต่ยังคงรักษาสายใยบางๆที่เชื่อมโยงกับร่างกายไว้ ทำให้สามารถเดินทางในมิติอื่นๆได้อย่างอิสระ และกลับมายังร่างกายเมื่อต้องการ Thoth เตือนว่าเทคนิคนี้มีอันตรายอย่างมากสำหรับผู้ที่ไม่ได้รับการฝึกฝนอย่างเพียงพอ และควรปฏิบัติภายใต้การดูแลของอาจารย์ผู้รู้เท่านั้น หากปฏิบัติผิดวิธี อาจทำให้วิญญาณไม่สามารถกลับเข้าร่างได้ หรือถูกยึดครองโดยพลังงานอื่น 7 นายทวารหรือผู้พิทักษ์แห่งความตาย ส่วนที่ลึกลับอีกส่วนหนึ่งของแผ่นจารึกที่ 13 คือการกล่าวถึง Seven Lords of Death หรือผู้พิทักษ์แห่งความตาย ซึ่งเป็นพลังงานที่ทำหน้าที่ดูแลการเปลี่ยนผ่านของวิญญาณจากโลกกายภาพสู่มิติอื่นๆ แต่ละองค์มีหน้าที่ดูแลประตูหรือเส้นทางเฉพาะที่วิญญาณจะต้องผ่านหลังความตาย สถานที่ศักดิ์สิทธิ์และพลังงานโลก แผ่นจารึกที่ 13 ยังกล่าวถึงเครือข่ายของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บนโลก ที่เชื่อมโยงกับ Horn of Amenti Thoth อธิบายว่ามีจุดพลังงานบนโลกที่เป็นประตูหรือพอร์ทัลที่เชื่อมต่อกับมิติอื่นๆ จุดเหล่านี้ถูกอธิบายว่าเป็นที่ซึ่งม่านระหว่างโลกบางลง ทำให้การเดินทางระหว่างมิติเป็นไปได้ง่ายขึ้น Thoth เปิดเผยว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บางแห่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่นพีระมิดวิหารและวงหินโบราณ ถูกวางไว้บนจุดพลังงานเหล่านี้โดยเจตนา เพื่อใช้ในการเดินทางระหว่างมิติ และการติดต่อกับภพภูมิที่สูงกว่า Thoth ยังกล่าวถึงเส้นพลังงานหรือเส้นเลไลน์ที่เชื่อมโยงจุดพลังงานเหล่านี้เข้าด้วยกัน สร้างเป็นตาข่ายพลังงานที่ครอบคลุมทั่วโลก ผู้ที่เข้าใจระบบนี้สามารถใช้มันเพื่อเสริมพลัง ในการปฏิบัติทางจิตวิญญาณ และการเดินทางระหว่างมิติได้ จุดจบของวัฏจักรและการเริ่มต้นใหม่ของจักรวาล ส่วนสุดท้ายของแผ่นจารึกที่ 13 กล่าวถึงวัฏจักรขนาดใหญ่ของจักรวาล Thoth เปิดเผยว่าจักรวาลเองก็มีวัฏจักรของการเกิดการเติบโตการเสื่อมสลายและการเกิดใหม่ เช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิต Thoth อธิบายว่าเราอยู่ในช่วงท้ายของวัฏจักรปัจจุบัน และในไม่ช้าจักรวาลจะเข้าสู่ช่วงของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซึ่งจะนำไปสู่การเกิดใหม่และการยกระดับของจิตสำนึกทั้งหมด ในช่วงเวลานี้ม่านระหว่างมิติต่างๆจะบางลง ทำให้มนุษย์มีโอกาสในการยกระดับจิตสำนึก และหลุดพ้นจากวัฏจักรของการเกิดและตายได้ง่ายขึ้น Thoth เตือนว่าช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ จะเต็มไปด้วยความท้าทายและการทดสอบ แต่ก็เป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่สำหรับผู้ที่พร้อมและได้เตรียมตัวไว้แล้ว ท่านสรุปแผ่นจารึกด้วยคำเตือนและคำให้กำลังใจ เตือนให้ผู้อ่านระมัดระวังและปฏิบัติด้วยความรอบคอบ แต่ก็ให้กำลังใจว่าทุกวิญญาณมีศักยภาพที่จะบรรลุถึงระดับสูงสุดได้ หากมีความมุ่งมั่นและความเพียรพยายาม ความลึกลับและการตีความ เป็นที่น่าสนใจว่าแผ่นจารึกที่ 13 นี้ มีความหมายทั้งแบบตรงไปตรงมา และแบบสัญลักษณ์ซ้อนอยู่ นักวิชาการและนักศึกษาด้านจิตวิญญาณหลายคน ได้ตีความเนื้อหาของแผ่นจารึกนี้แตกต่างกันไป บางคนมองว่าแผ่นจารึกนี้เป็นคู่มือสำหรับการปฏิบัติสมาธิขั้นสูงที่นำไปสู่การรู้แจ้ง ในขณะที่บางคนเชื่อว่ามันเป็นการอธิบายกระบวนการทางพลังงานที่เกิดขึ้นในร่างกายมนุษย์ ผ่านภาษาเชิงสัญลักษณ์ คำสอนเพื่อความเป็นอมตะ จงรู้ไว้ว่าร่างกายของเจ้าเป็นเพียงภาชนะของจิตวิญญาณ ความตายไม่ใช่จุดจบแต่เป็นการเปลี่ยนผ่าน เพื่อให้บรรลุความเป็นอมตะ จงปฏิบัติตามคำสอนนี้ ดำรงชีวิตในความสมดุลไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไป บริโภคอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายทั้งพืช และเนื้อสัตว์แต่ไม่มากเกินไป ฝึกฝนการหายใจลึกๆทุกวันเพื่อเพิ่มพลังชีวิต ฝึกจิตให้ควบคุมร่างกายจิตสามารถรักษาโรคและชะลอความชราได้ เรียนรู้ที่จะรักษาร่างกายด้วยพลังของจิต เรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์ เพราะความโกรธและความกลัวทำลายพลังชีวิต ภาวนาทุกวันเพื่อเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณสูงสุด บทสรุป แผ่นจารึกที่ 13 ของ Thoth เป็นเอกสารโบราณที่มีคุณค่าทางปรัชญาและจิตวิญญาณอย่างมาก ไม่ว่าคุณจะมองมันในแง่ของความจริงทางประวัติศาสตร์ หรือเป็นการสอนผ่านสัญลักษณ์ เนื้อหาของมันยังคงให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับธรรมชาติของชีวิตความตายและจักรวาล การศึกษาแผ่นจารึกที่ 13 ไม่เพียงแต่ให้ความเข้าใจเกี่ยวกับความเชื่อโบราณเท่านั้น แต่ยังกระตุ้นให้เราพิจารณาความหมายที่ลึกซึ้งกว่าของการมีอยู่ของเรา และที่ที่เราอยู่ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ ความลับของชีวิตและความตายอาจไม่ใช่สิ่งที่เราจะเข้าใจได้อย่างง่ายดาย แต่การแสวงหาความเข้าใจนั้นอาจเป็นส่วนสำคัญของการเดินทางทางจิตวิญญาณของเราทุกคน สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านไตร่ตรองถึงคำสอนของ Thoth และนำไปปรับใช้ในชีวิตในแบบที่เหมาะสมกับตัวเอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับชมเนื้อหาเกี่ยวกับความรู้โบราณจิตวิญญาณ และเรื่องอื่นๆต่อไป ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ